โอเคครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Summoners War Chronicle ทุกท่านนะครับผมคนเดิมครับ F1RSTY นะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการลงดันตัวใหม่ตัวนี้นะครับผมที่พำนักหลอดแห่งขุมนรกนั่นเองนะครับผมวิธีการลงกับ จะมาแนะนำเรื่องมอนที่ใช้ในการลงด้วยนะครับผมเป็นยังไงไปดูกันเลย โอเคเดี๋ยวเรามาดูเรื่องมอน กันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมมอนที่เราจะใช้ในการลงก็จะมีหลักๆประมาณ 5-6 ตัวนะครับผมที่แนะนำก็คือตัวแรกที่ขาดไม่ได้เลยผมว่านะตัวนี้สำคัญอยู่ก็คือ โปรไฟนั่นเองนะครับผมตัวนี้ทำรูนก็แบบฟินิกไฟเลยก็ได้นะครับ นี่คือตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ก็คือเกาลี่น้ำนะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำ damage ได้ดีเลยเป็น damage หลักนะครับผม ตัวนี้ทำ rune คล้ายๆฟินิกลมก็คือเน้นไปที่ crit dam อย่างเดียว ส่วนเรื่อง skill คุณผู้ชมก็ไปดูกันเนาะผมเดี๋ยวเราอธิบายเรื่องดันกันเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกิน นะครับผมหลักๆก็คือถ้าเราใช้ตัวเนี้ย mana เราจะไม่ค่อยได้ขาดใช้ก็คือ mana เราจะเด้งตลอด นะครับ เราก็ทำ rune เป็นเหมือนฟินิกลมเลยเน้น crit dam อย่างเดียวเพราะว่า crit rate เราไม่ต้องใช้เพราะ crit rate มันจะเพิ่ม 100% อยู่แล้วถ้าเราโจมตีสัตว์ประหลาดนะครับผม ตัวที่ 3 ก็คือพัดไฟ ตัวนี้ก็ขาดไม่ได้เช่นกันพัดไฟจะเป็นตัวที่ ทำ damage ได้ด้วย heal ให้เราได้ด้วยแล้วก็เกาะแตกใส่บอสได้ด้วยซึ่งเกาะแตกนั้นช่วยได้ดีมาก จะทำให้เราทำ damage ได้แบบว่าเบิ่มๆเลยทีเดียวเชียว ตัวที่4นะผมตัวนี้จะเป็นเฉพาะสายนิดนึงสมมุติว่าทีมเรามี3คนอาจจะมีคนที่เล่นตัวเนี้ยคนหนึ่งเพื่อที่เพื่อนจะเล่นง่ายก็คือเราจะกดใช้ skill นี้เป็นหลัก เราจะกดให้มันเพิ่ม movement speed ให้เราก็คือทำให้เราเดินเร็ว แล้วทีมเราก็จะเดินเร็วหลบ skill ได้เร็วจะทำให้เพื่อนเล่นง่ายนะครับผมหรือถ้าใครจะไปเน้น damage ล้วนก็ใช้3ตัวแรกที่ผมแนะนำไปก็ได้ นะครับส่วนตัวต่อไปกรณีที่ผู้เล่น มาที่หลัง collab season นี้นะครับผมก็คือ collab Slayer เชียนะครับผมก็คือไอ้ Slayer ไทย Slayer อะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ <laughs> ก็คือสมมุติว่ามาไม่ทันผมเห็นคนใช้ฟินิกน้ำอยู่นะก็คือเอาฟินิกน้ำไปนะครับผม ประมาณนี้เนาะ สำหรับตัวที่ใช้ในการลงหลักๆเดี๋ยวเราไปดูกติกาในการลงของบอสกันดีกว่าว่าเป็นยังไงไปดูกัน กติกาในการลงก็คือ เราต้องทำตัว ให้มันพลังเป็นสีเขียวอย่างนี้โดยที่เราจะใส่ตัวอะไรก็ได้ตอนแรกใส่ไปเลยให้พลังมันเยอะเกิน4 9 904,000นะครับผมแล้วเราค่อยไปเปลี่ยนในดันอีกรอบหนึ่งตอนที่เราเริ่มเกม เราจะเพิ่งเดินไปหาบอส ให้เราเปลี่ยนหน้าดันนะครับผมเปลี่ยนเป็นตัวที่เราจะใช้ ก็คืออย่างตัวนี้ผมขาดตัวหนึ่งจะเป็น โปรไฟก็ได้หรือว่าจะเป็น ฮาร์กน้ำตัวนี้ก็ได้ นะครับ แล้วแต่คุณผู้ชม ส่วนกติกาก็คือห้ามใช้ตัว Phoenix ไฟ กับตัวเร่งใดๆทั้งสิ้น เช่นหมายถึงเร่งเกรด ultimate นะ ก็คือหมายถึงเนี่ย โอแสงหรือว่า fairy น้ำห้ามใช้ ไม่งั้นเราจะโดน skill เจ้าตัว Black Hole นะครับผม หลักๆก็มีประมาณเท่านี้แหละ ในการลง เดี๋ยวเราไปดูคลิปไฮไลท์กันดีกว่า เดี๋ยวผมจะ แนะนำในคลิปอีกทีนึงนะครับผม คลิปที่ผมอัดไว้ เราไปดูกัน อย่างแรกอย่างที่เกริ่นไปครับ ก็คือเข้ามาตอนแรกเราสลับมอนก่อนเลย เราสลับมอนให้มัน เสร็จก่อนที่จะเดินเข้าไปหาบอส แล้วก็คอยตีบอสไปเรื่อยๆครับ แล้วคอยหลบ skill อย่าง skill เมื่อกี้นี้ก็คือ skill กระโดดของบอสนะครับผม บอสจะทำการกระโดดลงมา แล้วก็ทับตัวเรา ถ้าเราไม่หลบก็แตก นะครับผม แล้วก็พื้นแดง ที่มันไหลไปตาม map อันนี้ห้ามโดนนะครับผม ถ้าหากโดนเราจะติด stack ตัว วงกลมนะครับผม ถ้าติดเกิน3 stack ขึ้นไป แนะนำว่าให้เราไปรีตัวมอนนะครับผม การรีตัวมอนก็คือการวิ่งออกมาไกลๆ เดี๋ยวจะเห็นตัวอย่างในคลิปนะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็คือเราจะเดินออกไปเพื่อเอามอนทุกตัวออก แล้วก็ใส่เข้ามาใหม่นะครับผม โอเค ท่าต่อไปคือท่า8แฉกนะครับผม ที่ผมเรียกกันก็คือ3แฉกนั่นแหละ ก็คือตอนแรกบอสสังเกตที่บอสดีๆครับผม บอสจะทำการกอดอกก่อน แล้วก็พ่นออกมานะครับผม ให้เราวิธีการหลบก็คือให้เรา วิ่งมาข้างๆมอน หรือถ้าจะเอาชัวร์ที่สุดก็คือ ข้างหลังมอน ข้างหลังบอสเลยนะครับผม เราจะทำการหลบได้ ส่วนท่าไม้กางเขนนี้นะครับผม ให้เราสังเกตเงาที่พื้น นะครับ หรือว่าถ้าจะเอาชัวร์ก็คือวิ่งออกมา ไกลๆจากไม้กางเขนไม่ให้มันหล่นทับหัวนั่นเองนะครับผม damage นี้ห้ามโดนเด็ดขาดนะครับผม เพราะว่ามันเป็น damage ที่แรงมาก อาจจะทำให้ตัวเราแตกเลยก็ได้นะครับผม พยายามสังเกตดีๆ อย่ายืนตีเพลินๆนะครับผม ส่วนคนที่มีหน้าที่ในการ buff รองเท้าก็ buff รองเท้าให้เพื่อนไปตลอดตลอดอย่างในคลิปนี้ผมเป็นแผนก buff รองเท้านะครับผม ผมก็จะ buff รองเท้าให้เพื่อนตลอดตลอดตลอด เพื่อที่เพื่อนจะหลบง่ายขึ้น แล้วเราก็ ถ้าเราจะใช้ทำ damage นะครับผมให้เราสลับมาเป็นเกาลี่น้ำและกด skill Q นะครับ เพื่อที่จะทำ damage นั่นเองนะครับผม ส่วนท่าต่อมาคือท่าวงแหวนนี้นะครับผมให้เราอยู่ภายในวงแหวนหรือไม่ก็อยู่ข้างนอกนะครับผมหากเราอยู่ในวงแหวนเราสามารถทำ damage ได้ โดยการใช้เกาลี่ spam spam ไปนั่นเอง อย่างที่ผมบอกเกาลี่จะเป็น damage หลักนะครับผมโดยการ spam skill Q skill Q ไปเรื่อยๆแล้วเราปล่อยให้มันใช้ skill E เอง ประมาณนี้นะครับ และท่าต่อไปของบอสก็คือท่าดูดอันนี้นะครับผมก็คือให้เราทำการ dash ออกมาจากวงบอสจะทำการดูดเราเข้าไปในวง เราต้องออกมาจากวงนะครับผมท่านี้ จะมี2ท่านะครับผมก็คือจะดูดเราเข้าไปให้เรา dash ออกกับจะมี buff ที่ผลักออกให้เรา dash เข้า เดี๋ยวเราจะโชว์กันในคลิปอีกรอบหนึ่งนะครับผม และท่าต่อไปของบอสนะครับผมก็คือท่า ผมขอเรียกว่าเป็น area ละกัน หรือว่าเป็นการ ฉายแสงละกันครับผม ก็คือท่านี้จะอารมณ์คล้ายๆดันฮีไอดันฟาราเคลนะครับผมก็คือ บอสจะล็อกตัวของคนนึงให้คนคนนั้น ลากไปทางอื่นอย่าหันมาหาเพื่อนนะครับผม และพอบอสจะยิงเราให้เรา dash สวน ไปทางที่มันจะยิงนะครับ ประมาณนั้น พอ damage เราถึงประมาณหนึ่งนะครับผมบอสจะทำการเข้าสู่ phase แรก phase แรกก็คือถ้ามีคนหนึ่งคนที่มีสัญลักษณ์สีแดงๆเล็กๆ ขึ้นที่ตัว หรือสังเกตที่หน้าจอก็ได้หน้าจอเราจะเป็นมืดๆนะครับผมให้คนนั้นวิ่งไปเก็บพื้นที่เป็นสีทองนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้าม ส่วนคนที่ไม่ได้ไปเก็บให้วิ่งมาอีกมุมหนึ่งของเพื่อนเลย ก็คือคนละฟากฝั่งนะครับ คนที่ไปเก็บพยายามวิ่งไปอยู่หลังไม่ใช่วิ่งไปอยู่หลังวิ่งไปอยู่มุมด้วยนะครับผม นั่นคือกติกาหลัก เพื่อที่เพื่อนจะไม่โดน damage ระเบิดออกมานั่นเองนะครับผม และพอ damage ถึงประมาณหนึ่งแล้วผมประมาณ 14 ล้านหรือ 10 ล้านประมาณนี้นะครับผมบอสจะเข้าสู่ phase 2นะครับ ก็คือ phase 2นี้จะเป็น ให้คนคนหนึ่งนะครับผมไปเก็บพื้นสีทองแล้วก็เดินไถมอนตัวเล็กๆนะ ให้เพื่อนนะครับผมโดยคนที่ไม่ได้ไถนั้นมีหน้าที่ ที่จะสแปมพัดไฟนะครับผมก็คือ skill E ของพัดไฟนั่นเองสแปมไปเรื่อยๆสแปมไปเรื่อยๆแล้วก็คอยหลบมอนด้วย พยายามอย่าไปโดนหรือไม่ห้ามโดนเลยก็แล้วแต่นะครับผมพวกมอนไม่งั้นเราจะโดน fear กับโดนลดเกรด ultimate นะครับผมและเราจะเก็บ ultimate มาใช้ตอน phase นี้นะครับ เราจะใช้ ultimate ก่อนนั่นเองนะครับผมตอนเรากด ultimate ถ้าเราเล่นเกาลี่เหมือนผมเป็นสาย sup เหมือนผม เราก็กด ultimate เกาลี่ส่วนถ้าใครเอาโปรไฟมาให้สลับเป็นโปรไฟและ ulti ทันทีนะครับผมหลังจากที่ บอส ลูกน้องใน map หมดแล้วนะครับผมเราทำการ ulti ทันทีตามคลิปเลย นะครับ พอ damage ถึงประมาณนึงนะครับผมประมาณ 20 ล้านกว่าๆนะครับบอสจะทำการเข้าสู่ phase 3 phase 3นี้ให้เราหาตัวจริงหรือทำการจับผิดภาพนั่นเอง โดยที่บอสจะมืด map หมดให้เรา วิ่งส่องไฟนะครับผมหาบอสใน map นั่นเองนะครับผมโดยที่บอสจะเกิดทั้งหมด 3 ตัว ให้เราหาตัวสีที่แตกต่าง เช่นบอสเกิดมา 3 ตัว มีสีม่วง 2 ตัว ไฟสีม่วง 2 ตัว และสีฟ้า 1 ตัว ให้เราวิ่งมาที่สีฟ้านะครับผม หรือถ้าหากบอสมีสีฟ้าทั้งหมด 2 ตัว และสีม่วง 1 ตัว ให้เราวิ่งไปที่สีม่วงนั่นเองนะครับผม phase นี้ไม่ยากนะครับ พอ damage ถึงประมาณ 30 ล้านนะครับผมบอสจะเข้าสู่ phase ที่ 4 โดย phase ที่ 4ทำเหมือน phase แรกเลยครับ ก็คือการ ที่คนหน้ามืดหรือว่าคน มีประกายสีแดงบนตัววิ่งไปเก็บพื้นสีทองส่วนเพื่อนที่ไม่ได้เก็บให้วิ่งมาอีกฟากหนึ่งหรืออีกฝั่งหนึ่งของเพื่อนที่เก็บนั่นเองนะครับผม phase นี้ก็เหมือน phase แรกเลยนะครับ และพอ damage ถึงประมาณ 41 หรือ 42 ล้านนะครับผมบอสจะเข้าสู่ phase สุดท้ายโดย phase นี้จะเป็น phase ที่ยากพอสมควรนะครับ ให้ ทุกโดยที่การมอนเราจะตายทุกคนเลยนะครับผมแนะนำว่าให้เราไป craft แคปซูลที่ผมใช้ตัวนี้มานะครับผมก็คือเวลาเรากดใช้ปุ๊บมันจะเพิ่มเลือดเลยโดย phase นี้มอนทุกตัวเราจะตายหมดเป็นการบังคับนะครับและจะมี แสงสีทองโผล่ขึ้นมาจาก map ก็คือคันธนูนั่นเองให้เพื่อนที่เกิดใกล้ที่สุดไปเก็บ และอย่าเพิ่งยิงนะครับผมโดยวิธีการยิงเดี๋ยวผมจะบอกที่หลังโดย phase นี้จะเป็นการกระโดดนะผมจะกระโดดทั้งหมด3รอบแล้วก็เข้าสู่การยิงนะผมโดยที่บอสจะมีวงกลมขึ้นมาแล้วก็เล็กลงให้เรากะจังหวะและโดดทั้งหมด3รอบพอเราโดดครบ3รอบเสร็จแล้วให้เรากด ยิงค้างไว้นะผมยิงค้างกดค้างไว้จนกว่าหลอดจะเต็มพอหลอดเต็มให้เราหันหน้าไปทางมอน แล้วก็ยิงใส่มันเลยนะครับผมยิงประมาณ 1-2 ที และบอสสังเกตที่บอสได้ดีครับผมบอสจะทำการชูมือขึ้นให้เราหยุดยิง แล้วก็กระโดดใหม่อย่างนี้วน loop ไปเรื่อยๆ โดยวิธี โดยดูจำนวนว่าเราต้องยิงอีกกี่ทีก็คือ ข้างล่างหลอดเลือดบอสจะมี buff หนึ่งนะครับผมนั่นคือจำนวนที่เราต้องยิงนะครับก็คือเราต้องโดดไปเรื่อยโดดไปเรื่อยแล้วพื้นที่มันก็จะบีบเล็กลง นะครับผม phase นี้ก็ค่อนข้างยากพอสมควรอันนี้แล้วก็คือ phase สุดท้ายแล้วด้วยนะครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูคลิปยาวๆเต็มๆกันในคลิปได้เลยนะครับผมสำหรับตอนนี้ก็แนะนำเพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับบอสตัวนี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับผม ก็ยากอยู่แหละ แต่ว่ามันก็เหมือนตอนดันต้นไม้วีรชนมาใหม่ๆ ก็หรือฟาราเคิลนั่นเองนะครับผมที่มาใหม่ๆ มันอาจจะดูยากนะครับผมแต่ถ้าเราลงผ่านแล้วรอบแรกรอบต่อไปมันจะไม่ยากเลย แถม mechanic ผมมองว่าค่อนข้างสนุกเลยทีเดียวนะครับผม ก็สำหรับวันนี้อาจจะสอนหรือว่าอาจจะแนะนำพูดตะกุกตะกักบ้างนะครับผมเพราะผมเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่ง นะครับผม ก็ยังไงถ้าชอบหรือว่าสงสัยอะไรคอมเมนต์ ไปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาตอบนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการสอนหรือว่าทำคลิปต่อๆไปด้วยละกันนะครับผม See you again จ้า